ชีวิตจริงมันจะคุยกับพี่ศักดิน
ชีวิตจริงอะ เอฟ ซี คุณเข้ามาเยี่ยมเนี่ย
โอ้ไม่ต้องมาทีเสียงดังอย่างนี้นะ
ว่า เอฟ ซี คุณเข้ามาเยี่ยม
อ้าวเยี่ยมก็เยี่ยมเราก็รู้อ่ะ
อ่ะพี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาเข้ามา
เอามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เข้ามาเลย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งนั่งคู่เขาเลย นั่ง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 คู่เลยอย่าไปกัดเอฟ
มา
ซี นะอ่าอ่าเขารู้ว่าจะต้องถ่ายรูปไงเขารู้เขารู้มุมกล้องเดี๋ยวนี้ อ่ะพี่ อ้าวจะตบ เอฟ ซี ทำไมอ่ะ
มึงไม่ใช่คนจริงในบ้านเลยนะ
พี่อ่าเป็น เอฟ ซี ป้ารัตนา
เดี๋ยวจะคุยกับพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดิน
อ่ะพี่ดังหน่อยดังหน่อยผมไลฟ์อยู่ดังๆหน่อยพี่เป็น เอฟ ซี ป้ารัตนา พี่บ้าหรือเปล่า คนดีๆไม่เป็น เอฟ ซี มาเป็น เอฟ ซี คนแบบนี้ ป้า
ไอ้ควาย
นั่นไง
เดี๋ยวชีวิตจริงนะ เขาจะรู้กันหมดเลยเขาบอกมีปืนกันหมดเลย
ของจริงแล้ว
ป้า
ไม่ตึงตีกูแรงเงี้ย
เอฟ ตักเกียร
ไม่ต้องมาสักเกต
จะไปตบปากกูหรอก
ตบกูสิ
แน่นักเลงเอฟ
แถวนี้เขาแอบมองกันอยู่แล้ว
ซี มานักเลง ป้า เอฟ ซี เขามาเยี่ยมมาจากไหนพี่
กรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพ
อืมดีมากนะจะสวยให้เยอะเราเป็นพยาบาล
เอาพอดี
เอ้ยชอบมากเลย
เจ๊เจ๊เจ๊
พี่โนดเป็นตำรวจบ้านเราดีมาก
แหวนแหวนเจ๊แหวนเข้าเจ๊แหวนเขาไม่เอาแหวนเขา
เอาไปจับแหวนก็เออเออฉลาดว่าจะขโมยแหวนก็แต่แล้วจะ
ไม่เอา
ปาก
ขโมยแหวน เอฟ ซี แต่แล้ว
ปากส้นตีนกันอย่างนี้ให้ตายเร็วเลย
เนี่ยเจอแล้ว
แป๊บเดียวเองจะขโมยแหวนแต่แล้วอ่ะ
นี่ป้ารัตนา
พี่
เรารูดได้ที่ไหนแล้วเนาะเขาใส่ของเขายัง ยังดีงามปากส้นตีนนี้ตายเร็ว
โอ้เจ๊รู้เจ๊รู้ว่าแน่นด้วยใช่ไหม
เห็นยัง
รู้ทำไมทำไมถึงรู้ว่าแน่นอ่ะ
ไม่ต้องมาถามกู
ขยับไปเหรอ หาขยับไปเหรอถึงรู้ว่าแน่นอ่ะ
กูไม่ได้ขยับเลยนะ ไอ้ปากพวกนี้ให้ตายเร็วเลยนะ
รัตนาพี่ได้ข่าวว่าจะมาขอค่าน้ำมันรถเขาเลยไม่บอกเขาหรอกเขาให้อยู่เนี่ยขอก็ได้
ไม่ได้พูดอะไรนะจะไปเชื่อมันในปากส้นตีนเนี่ยตายเร็ว
พี่ขอเขาเลย
จะบอกพี่น้องหมดเลยนะ
เฮ้ย ทำไมถึงไม่ช่วยค่าน้ำมันรถน้องสักห้าร้อยอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดกูเลยนะเฮีย
วันนี้ของนี้ ของนี้
มึงอะนะกูจะบอกพี่โนดพี่ศักนินหมดเลยนะที่บ้านตำรวจมากันเยอะเลย
แน่สอง
เฮ้ย เอฟ ซี เขาอุตส่าห์มาเนี่ยเขาไม่มีค่าน้ำมันรถ
เฮ้ยเขาไม่ได้พูดอย่างมึงหรอก
เมื่อกี้เขาบอกเขาไม่กล้าบอก
นะ
ให้เขาจะห้าร้อยไป
ไม่ต้องมาสั่งกูนะ
ไม่ใช่ก็เขามาให้เขาจะห้าร้อย
มึงไม่ต้องมาสั่งเดี๋ยวตำรวจจะมากันเยอะแล้ว
ไป ไปไปให้ เอฟ ซี ห้าร้อยไป
กูไม่มีอย่างที่มึงพูดหรอก
ฮะ ตายห่า เอฟซี
พระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเถิดสำหรับบ้านนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงเลยค่ะให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
อ่ะพี่มาขอเขาเลยเขากำลังให้ตังค์มาเลย เอฟ ซี เขาขอให้ตังค์ทุกคน
ไอ้นี่นะคนก็จะมาแอบยิงไงพระสงฆ์บอก
เจ๊แจกเหรอเจ๊
เจ๊
ไม่แจกเลยนะเงินใครเงินมัน
เอา
เย่หน้าอย่างนี้นะกูจะบอกพี่โนด
เข้ามาดิ อายอายแล้วอายแล้ว
ในบ้านทุกคนเลยเป็นตำรวจ
บอกยังออย
มาแล้วเดี๋ยวไอ้แฟรงค์มาเนาะ เล็กกำลังส่งโทรบอก
มาเลยมาเลยเข้ามาเลย อ่ะไม่ให้รัก เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่
มึงไม่ต้องมาแตะกูอย่างนี้นะ
พอคนมาเยี่ยมแต่ไม่ได้แต่เป็นเรื่องเว้ย
เออมึงไม่ใช่ชีวิตบ้านกูเลยพระสงฆ์บอกเนี่ยคนมันตายจะแอบมายิงมานะ ความจริงจะเกิดขึ้นแล้วบ้านเราดีทั้งนั้นเลยไม่เคยเลอะเลือนกับใครเลย
ป้า พี่ ป้าจะกัด เอฟ ซี ป้าหรือเขากลัวป้ามากเลยนะ
เป็นคนดี
เจ๊อยาเจ๊เจ๊อยาอยา
เฮ้ยอย่ากัดอย่ากัดเขาเมื่อกี้เห็นแลบลิ้นเมื่อกี้เห็นแลบลิ้นอย่ากัด
กูกระซิบเขา
เจ๊อยาเจ๊
เขามาเยี่ยมอย่ากัดสงสาร
ไอ้ ไอ้หน้า ไอ้หน้าหีไอ้หน้าควาย เดี๋ยวกูจะบอกพี่โนดหมดเลยกูกล้าจะไปกัดเขาหรอเขาเรียบร้อยอะ
เมื่อกี้ทำท่าแลบลิ้นอ่ะ
ไอ้เรากระซิบเขาเรื่องราวต่างๆแม่เย็ด
เฮ้ยอย่าหยาบ
เฮ้ย
อย่าหยาบขาย
เฮ้ยอีหี
เอ้ยอย่าหยาบอย่าหยาบ
แม่นี่กูจะจะบอกให้คนแถวนี้แอบยิงมึงเลย
อย่าหยาบ นั่งลงนั่งลง
มึงมาทำกูอย่างนี้ได้ไงล่ะ
นั่งลง นั่งลง
แม่เย็ด
ได้
เนี่ยคนได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวก็มากันแล้วพระสงฆ์พูดเลยนะกับคนบางคน
นี่ เอฟ ซีป้ากลัวป้ามากเลยเนี่ยกลัวป้าจะกัดคอเขาอะ พี่เขาฉีดยาแล้วเขาไม่กัดหรอก
เจ๊เจ๊เจ๊โอ้โหเข้าคอเลยเข้าคอเลยเจ๊
ไปทำท่ากัดคอแล้ว เข้าคอตายนะป้า
มึงตาย
เข้าคอเลย
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดพระสงฆ์พูดกับเราเงียบๆเลย
พี่ เมื่อกี้ผมเห็นทองพี่มีสองเส้นน่ะที่ข้อมืออ่ะ
อ้าว
อ้าวรัตนาจับมือพี่แป๊บเดียวทำไมทองพี่เหลือเส้นเดียวอ่ะ
เรียบร้อย
ไอ้หน้าหีนะ
อย่าหยาบ
โอ้ยไอ้สัส
อย่าหยาบอย่าหยาบ
ไอ้แม่เจ๊
อย่าหยาบอย่าหยาบห้ามหยาบห้ามหยาบห้ามหยาบ
ไม่ มึงทำอย่างนี้นะ ชีวิตจริงมึงจะบอกบ้านกูหมดเลย
ห้ามหยาบห้ามหยาบหยาบโดนตบปาก
มาตบเลย
แต่ว่าคงไม่ต้องผิด
พี่ พี่ พี่เมื่อกี้แม่พี่อ่ะมีทองข้อมือมาสองเส้นตอนนี้เหลือเส้นเดียวนะ
อ๋อ นั่นน่ะเหลือเส้นเดียว
โอ้พี่จะให้ตังค์ผมเหรอ พี่จะให้ตังค์ผมใช่ไหม
เอาอีก เอาอีก เอาเยอะ
อย่าไปฟังมันนะ
พี่จะให้ตังค์ผมใช่ไหม
พี่ชายกับพี่โน่เป็นตำรวจ
พี่ครับ พี่ขอบคุณมากเลยเฮ้ยพี่ขอให้ตังค์ผมป่ะขอให้ตังค์ผมเลย
ไม่ต้องมาถามกูหรอก
มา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 เอามานี่เอามานี่
เก็บไว้น้องเอาเก็บไว้ก่อนมันมันแบมือแล้วน่ะเธอดีกับฉันฉันจะสวดภาวนาให้เยอะแต่ไอ้พวกนี้พระสงฆ์สั่งให้สวดสับๆนะ
มามาเอามานี่เอามานี่ เอามานี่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 
ไม่ต้องให้มันเก็บไว้น้องเก็บไว้
เอามานี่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 ตังค์เอามานี่พี่เดี๋ยวผมไปซื้อขนมให้เอามานี่นะ
เขาให้พี่เขาเปล่าเจ๊
เอามานี่
นี่ให้ฉัน
รู้ได้ไงเขายังไม่ได้พูดเลย
เขาเขายังไม่พูดนะน่ะ
เขายื่นให้เขาสะกิดเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยตะกี้ตอนไหน
มึงมาชี้หน้ากูทำไมตอนนี้
เฮ้ยเขาให้ฉัน
นี่บ้านกูไม่ใช่ของมึงไม่ใช่บ้านมึง
พี่ พี่ให้ผมใช่ไหม
เนี่ยก็ถาม
ใช่ไหมให้ไหมให้หมอปลาใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเหรอ
น่ะ
เขาให้หมอปลาเอา
เขาพยักหน้าด้วย
เอามามา
ให้ป้า
ให้หมอปลาปลากับป้ามันใกล้เคียงกัน
โอ้ ย เดี๋ยวเหอะ
คนละใบเปล่าเจ๊คนละใบคนละใบ
คนละครึ่งอะ
คนละใบ
ไอ้หน้าโอ้ย
กายครับ
มึงน่ากูจะบอกพี่โนดพี่ศักดิ์นินนะชีวิตจริงอะ
กูโดนเหลืองไว้หน้านี่แหละ
นี่นะคนแถวนี้บอกแอบยิงกันนะ
มามา เขาเจ้าตัวเขาอยู่คันนี้เขาบอกให้ผม
ไม่ได้ให้ใช่ไหมคนเนี้ย
ให้
เขาไม่รู้จักมึงเลย
น่ะเขาพยักหน้าน่ะ
เขาพยักทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อีสักเบือพวกนี้
เฮ้ยอย่าหยาบอย่าหยาบอย่าหยาบ
มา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 
อ่า
คนละใบเจ๊คนละใบ
แม่ง
คนละใบเจ๊คนละใบ
มา
ไม่ต้องคนละใบละ
เฮ้ย
เดี๋ยวน้องเอาเก็บไปนะไม่ต้องให้เจ๊แล้วเก็บไว้ใช้ส่วนตัวนะฉันมีเยอะแล้วพี่โนด
โอเคคืนเข้าไป
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมา
เออเมื่อกี้เขาบอกเขามีเยอะแล้วเขามีเยอะแล้วนั่น
เหมือนเดิม
อันนี้ของผมด้วยคนละครึ่ง
ส้นตีนแน่ ไม่
จะให้หรือไม่ให้
กูไม่ให้มึงหรอก
ก็คนเขาให้ผมอะ
ไม่ได้ให้มันใช่ไหมมันไม่ใช่คนบ้านนี้เลย
อ่ะเจ๊พยักหน้าดิให้หรือไม่ให้ให้หรือไม่ให้
ไม่ต้องขยักหน้าไม่ต้องขยักหน้า
เอาเขายักหน้าแล้ววะ
เขาพยักหน้าน่ะ
ให้หรือไม่ให้เจ๊ให้เขามองด้วยเอามองหน้าเขาดิ มองหน้าเขาดิเขาให้อ่ะ
พระจัดสรรให้ตำรวจมายิงพวกมันเลยค่ะ พระพูดอย่างนี้เลยสอนเรานะวัฒนาบ้านเธอมีอะไรพูดอย่างนี้เลยนะ
วัฒนาแล้ว
แล้วจะมากันจริงๆเฮ้อกูพูดตัวของกู
ไม่ใช่รัตนาแล้ววัฒนาแล้ว
เฮ้ย
พวกมึงนี่คนบ้านใต้เขาสายหน้ากันถือปืนกันเลย
เอามา เฮ้ยตังผมมา
ไม่ต้องไปพูดกับมันนะ
เจ๊หูเขาเจ๊เจ๊หูหูไม่ใกล้หูจะกัดหูเขาไม่เอานะ
ชีวิตบ้านเจ๊มีค่า กูไม่กัดหรอกมึงไอ้คนนี้จะมากัดควยมึง
หยาบแล้ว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 ไม่ทันไม่ทันตบปากไม่ทัน
มึงต้องสิมึงต้องสิ ชีวิตจริงเดี๋ยวก็จะเกิดแล้วพระสงฆ์บอก
นักเลงมากพี่นักเลงมากคนนี้
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน ชีวิตจริงก็จะเกิด
อ้าว แล้วสร้อยเขาหายไปเส้นหนึ่งทำไงน่ะ ตังเขาก็ให้แล้วขโมยสร้อยเขาอีกอะ
เดี๋ยวให้ตำรวจมากูจะบอกเลยไอ้นี่ปากหมาในบ้านจ้ะ บ้านฉันเป็นคนดีศักนินรัตดาวัฒนาดานัยมโนด
เคยด่าคนไหม
รัตนาวัฒนาใสลุง
เคยด่าคนไหมเขาถามเนี่ย
เอ
เคย้ด่าคนไหม
ย มึงไม่ต้องมาสอนกูคำนี้หรอกนะ
ถามว่าเคยด่าคนไหม
อ๋อกูเป็นคนดีนะไม่ปากหมาอย่างมึงหรอก
เคยด่าไหม
เฮ้ยกูไม่ตอบมึงหรอก
ด่าคนนี่บาปไหม
บาปที่มึงอะด่าคนอะ
อะไรที่ป้าด่าป้าว่าป้าบาปไหม
เออกูไม่เคยด่าใครง่ายๆหรอกกูเป็นคนดีนะเนี่ยชีวิตจริงนะกูจะพูดจริงๆในวัดเลยนะ
ดียังไงป้าจะขโมยกระตังผมเนี่ยเขาให้ผมอ่ะ
เฮ้ยให้เขาเหรอ
เออเขาพยักหน้า
มึงพูดเลยเนาะ ดิฉันเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจ
เป็นพยาบาลจะเอาตังค์เขาทำไม
หน้าจอ
เขาให้กูนึกไม่ได้
เขาให้ผม
ไม่ได้ให้ไอ้เฮียหรอก
เขาให้ผมนะป้า
เนี่ยชีวิตจริงไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะ
หน้าด้านนะเราเนี่ย
มึงไอ้หน้าหมาเลยนะ
เขาให้ตังค์ผมมาเอาของผมไปเฉยเลย
ไอ้ส้นตีน
เออทำไมเป็นคน แบบนี้ป้า
มึงพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงนะกูจะต้องคุยกับตำ
ก็พูดความจริงป้าเอาตังค์ผมไปทำไมอ่ะ
คุยกับตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขายื่นให้กูเขาไม่สายหน้าเขาเขาสายหน้ามึงเลยอะ
เขาสายหน้าเขาสายหน้าเอาตังค์ไม่ผมแล้วป้าเอาไปเฉยเลย
เป็นความจริงนะ
เจ๊เจ๊หูเจ๊หู
จะกัดหูเขาอีก
กูไม่กัดแล้วนะพวกมึงคนก็จะมา
ฮะ
ยิง
เนี่ยเขาไป เอฟ ซี ฉันแต่แกเอาตังค์ของฉันได้ยังไง
ไอ้สัตว์
เนี่ยตบปากเลย
ตบสิ คนแถวนี้ก็แอบมองกันแล้วก็บอก
นักเลง
ถือปืนกันแล้วเพื่อนพี่โนด
เฮ้ย เอามาคนละครึ่งก็ได้
ไม่ครึ่งละเดี๋ยวน้องเอาคืนไปหมดเลยเจ๊มีเยอะแล้ว
อ่ะคืนเข้าไปเลย
เอาเอาคืนเอาคืนกันไปคืนกันไปเลย
คืนเข้าไปคืนเข้าคืน
ไม่ต้องมาชี้กูเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หยับใคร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 
ไอ้แม่เย็ดเนี่ย
หยับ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 
เนี่ยเดี๋ยวชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนี้เลย
ก็คืนแต่ว่าจะคืนก็คืนไปดิ
น้องดูมันพูดอย่างนี้เนาะ
น้องหน้าตาตัวเองแก่อย่างสิบโยชน์เรียกเขาน้อง
มึงได้ไอ้ควายมาอยู่ในบ้านกูกะควายอย่างก็หมาเลยอ่ะ
เอาคืนก็ไป
ไม่ต้องมาแค้นกูนะ
เมื่อกี้บอกว่าจะคืนก็คืนไปตี
กูไม่คืนแล้ว
อ้าว
เพราะสายหน้าไม่ต้องคืนอ่ะ
อ่าเขาพยักหน้าให้คนนู้น
เขาพยักหน้าไอ้คืน
เออ
พวกมึงก็อีปากหมาปากสักกระเบือพูดกันไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านกูเลยพระสงฆ์บอก
เขาบอกให้แบ่งกันคนละใบนะเมื่อกี้
มีอีส้นตีน
เจ๊ดูมีกี่ใบเจ๊ดูก่อนมีกี่ใบดูก่อน
มึงไม่ต้องพูดกันงั้นนะชีวิตจริงเนี่ยกูจะคุยกับตำรวจเยอะเลยเพื่อนพี่
ดูก่อนดูก่อน
เรื่องเงินนี่คุยไม่ได้
โนดมาบ้านกันอะ
เฮ้ยคนละครึ่งอ่ะ
ไม่คืนหรอก
ก็ขอให้ฉันใบหนึ่งอ่ะ
มึงจะเอาไปทำไมเลยไอ้หน้าเหี้ย
ซื้อกัน ซื้อขนมกิน
เดี๋ยวชีวิตจริงนะกูจะคุยกับตำรวจหมดเลยนะเพื่อนพี่โนดมาบ้านกันเนี่ยแบบนี้ไม่ใช่เลย
มา เร็วนี้จะไปซื้อขนมฉันแล้วอ่ะ คนละใบ
เย้
เฮ้ย
สัตว์
เฮ้ย
เดี๋ยวชีวิตจริงนะกูจะคุยกับตำรวจเยอะเลยนะ
มาคนละครึ่ง
น้องเดี๋ยวเอาคืนไปหมดแล้วเก็บไว้
เอาเอาคืนไปคืนเนี่ย
อ่ะคืนเลยคืนเลยเจ๊คืนเลยคืน
ให้เลย
เอาคืนเลยคืน
เลยคืน
ป้าให้เลย
เลยคืนเลย จะคืนคืนเลยคืนเลย
คืนเขาเลย
มึงไม่ต้องมาปากหมาปากสักกระเบือกันเลยนะ
คืนคืนเขา
เอาคืนสิครับอ่ะพี่ขอคืนเลย
กูจะคุยกับพี่ศักดินเจรัตดาเจวัฒนาดานในยมโนด
อ่ะ เอาเขาแบมือแล้ว
เจ๊แบบเจ๊แบบมือ
น้องไม่ต้องฟังมันนะ
ว้ายแต่ป้าจะคืนตังค์เขาว่า
ป้าจะคืนตังค์พี่เขาอะ
มึงก็ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้เลยนะ พระสงฆ์สายหน้าเลยนะรัตนาใจเย็นๆนะ
คืนไปเลยนะ คืนไปเลย
ผมสับกันแล้วที่วัด
พระสงฆ์บอกพระสงฆ์บอกรัตนาขี้งกจังนะ
กูไม่ขี้งกกับบ้านกูร่ำรวย
ร่ำรวยแล้วเอาตังค์ของเขาทำไม
เอ้ยมึงไม่ต้องพูดเลยเป็นเหตุการณ์ที่ฝันกันน่ะ
เอาตังค์ของเขาทำไมบ้านคุณร่ำรวยอ่ะ
ไอ้สัตว์
อย่าตบปากนะ
มึงตบกูสิ
เฮ้ยตังค์คืนกันมาดิพี่
กูทนไม่ไหวเลยนะเนี่ย
ก็พี่เขารอตังค์คืนอยู่อะ
น้องเอาคืนไปอ่ะ
อ่าอ่าคืนไปอ่าคืนไป
โอเค
นี่ให้เจ๊เหรอ
อ่ะ
ไป
อ่ะคืนไปดิเอา
ไม่ถาม
เงินเงิน
ไป
คืนเลย
เงินกู เขาบอกไม่ใช่
เขายังไม่ได้พูดอะไรเลยป้า
เอ อ
มึงก็ไม่ได้พูดอะไรในบ้านกูเลยไอ้ควายดอง
ฟอร์ม
เอ
ฟอร์ม้
ย
ฟอร์ม
โอ้ยตายห่า
ฟอร์ม
พวกมึงนะ
ฟอร์มใส่มือ
เดี๋ยวกูจะสวดภาวนาและสาปแช่งเลยพระสงฆ์สอน
ตายห่า เฮ้ยตายห่าปอใส่มือแล้วออกเฉยเลย คืนไปดิ คืนไปดิหน้าเกลียดหน้า
เจ๊เจ๊เจ๊ใส่
ขยะแขยง
เจ๊ใส่มือ
มึงไปเลยบ้านกูมันเป็นความฝันของคนควายดอง
จับแล้ว
เจ๊ใส่มือเข้าไปเลยเจ๊ใส่มือเลย
ปากก่อน
ไอ้แม่เย็ดเดี๋ยวกูจะพูดกับพี่นนท์
ปาก ปากก่อนพูดมา
จะกัดที่จริง
เอาตังค์คืนก็ไปสิ
อ่ะคืนคืนเจ๊ใส่มือใส่มือ
พี่พี่พี่ทำตังค์คืนเลยไป
เจ๊ใส่มือใส่มือเจ๊
เอาใส่มือดิ
ป้าหูเขา
เอาตังค์คืนก็ไปดิ เขารอตังค์เขาจะกลับกรุงเทพแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาแต่งเรื่องกันได้ปากกูตีน อันนี้ผสมผมไม่ใช่ความจริงเลยนะเป็นความฝันของพวกมัน
เฮ้ยพี่เขารอตังค์คืนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โนดมาทันทีเลย
พี่เขารอตังค์คืนอยู่
อย่าไปฟังเขานะ
พี่บอกเลยรอตังค์คืนอยู่
เราพอลุกติดต่อกัน
อ่าเจ๊บอกเขาเลยรอตังค์
บ้านกูชีวิตจริงไม่ให้แบบนี้
เจ๊พูดเลยรอตังค์บอกเลย เจ๊พูดดิ
กลัว
ปากมันไม่ใช่คนบ้านเรา
เจ๊ไม่กล้าพูดเจ๊พูดดิ
นี่เขาจะเอาตังค์คืนเอาให้เอาคืนเจ๊
เขาตังเขาจะร้องไห้เขาจะเอาตังเขาคืนน่ะ คือไปทุเรศไป
มึงไงเดี๋ยวก็จริงแล้วบ้านกูอ่ะพระสงฆ์บอก
คือตังไปให้ป้าทุเรศ
ทุเรศ
แกทุเรศ
มึงทุเรศไปอยู่บ้านกู
<laughs> เอาตังค์เขาคืนไป ป้าคืนตังค์เขาไปกำแน่นเลยป้าคืนตังค์เขาไปเลย
ไอ้สัตว์
ป้าอย่าด่า
โอ๊ย
คืนตังค์ก็จบแล้ว
เดี๋ยวคนแถวนี้บอกจะแอบยิง
ก็คืนตังค์ไปก่อนสิ
ไม่ต้องฟังเขานะ
ไปคืนเขาไปเลย
ไอ้แม่ยึด มึงนะเดี๋ยวพี่โนดมา
คืนตังค์เข้าไป
ชีวิตจริงบ้านนี้ก็จะเกิดขึ้น
คืนตังค์เข้าไปก่อน
มองไม่ต้องฟังเขานะ
พี่เขารอ เขารอตังค์คุณนะ
เขาบอกไง เขาบอกไม่ฟังอ่ะ
<laughs> เขาบอกห้ามาเช่
เออไอ้ห่าไอ้ควายตายเร็ว เดี๋ยวกูจะตะโกนคนแถวนี้เลยนะเขาแอบกันแล้ว
คืนไปดิ
เพื่อนเพื่อนพี่โนดเยอะเลย
คืนตังค์เข้าไปก่อน ป้าพี่เขารออยู่เขาจะกลับกรุงเทพ
ไม่ต้องฟังแล้วนะ
ก็มีแต่ป้าไปบอกเขาไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังเนี่ยเขาจะเอาตังค์คืนนั่นน่ะ
เขาว่า เออคืนไป
มึงก็ไม่ต้องมาอยู่บ้านกูนะไม่ต้องมาอยู่บ้านกูนะ
นี่ ฝ่ายหน้าคืนเข้าไปจบจบ
พระกำลังสับ โอ้ย เดี๋ยวก็มากันแล้วเนี่ยพระสงฆ์จัดการ
คืนเข้าไป
เดี๋ยวคนมาแอบยิงมึงพระสงฆ์มาแอบบอกเราแล้ว
คืนป้าคืนไป คืนไป
มึงออกจากบ้านกูไป
ป้าคืนไปเลย พี่เนี่ยน้องลูกเขามารอพี่อย่าร้องไห้นะทำไมตังค์แม่ไม่มีเลยใช่ไหม
ผมเอาไปเก็บเอาตังค์แม่เขาอ่ะเนี่ย
เขาร้องไห้เนี่ยได้คืนเข้าไป
ไม่ได้ร้องนะเดี๋ยวเจ๊มีนะเจ๊ให้เป็นพันพวกเธอนะ
แหม
ชีวิตจริงเจ๊บ้านร่ำรวย
เจ๊เป็นพัน
ขายของเต็มบ้านเลยอันนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงนะ
ฟักเลยป้า
อ่ะไม่ใช่ใช่ไหม
จานจาน
ชีวิตเฮี้ย
มานี่มานี่มานี่
ป้าฟักเลย
ป้าคืนเข้าไปดิมานี่ก่อน